ถาม คุณไป๋ลู่หน่อยว่าความรู้สึกกับการเป็น
ถาม มาเลย
brand ambassador ของ iQIYI เป็นไงบ้างกับการมาเมืองไทยครั้งนี้เป็นยังไงบ้างก่อน
想问你这次来看泰国的感受，跟 iQIYI。
啊，我其实一直非常想再来一次曼谷，因为去年录跑男的时候只是节目行程比较赶，然后想来再感受一下，所以这次特地在曼谷也会多留2天。我觉得曼谷非常的火热，很热情，就像泰国的粉丝一样。谢谢大家。
เว็บไปดังๆหน่อยลูก
ครับผมเขาบอกว่ารอบที่แล้วนะครับมาเมืองไทยนะครับผมเวลาสั้นไปหน่อยแต่รอบนี้นะครับมีเวลามากขึ้นนะครับรู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่นะครับอากาศที่เมืองไทยร้อนมากๆและบรรยากาศก็อบอุ่นมากๆเลยนะครับผมและขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับที่อบอุ่นให้ครับ
กับการทำหน้าที่ของ brand ambassador ของ iQIYI เป็นไงฮะ
那说到这一次呢，当然是全球的大代言人，那有什么感想呢？跟大家分享一下。
很荣幸。然后我也其实作为 iQIYI 国际版的代言人，我觉得这次也是带着作品来到曼谷，也算责任感也比较强吧，希望把中国的文化、中国的古装剧带给全世界的观众朋友们。
เขาบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้เป็น iQIYI brand ambassador นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่ารอบนี้นะครับไม่ได้มาธรรมดานะครับมาพร้อมกับผลงานด้วยนะครับผมเขารู้สึกว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบนะครับในฐานะเป็น ambassador ด้วยก็เลยมี3เรื่องนะครับ3รสชาตินะครับผมที่แตกต่างให้ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็จะมีซีรีส์ย้อนยุคด้วยหวังว่าจะได้นำวัฒนธรรมของจีนนะครับมาฝากให้กับแฟนๆชาวไทยด้วยนะครับผมได้ดูกันนะครับ
มาเมืองไทยครั้งนี้มี plan จะไปไหนบ้างไหมฮะ
这次来到泰国有什么计划吗？想去哪里旅游吗？
就是在曼谷多待2天，然后感受一下曼谷的风情。我非常喜欢吃泰餐
啊，
啊，所以想把这边有名的美食就都品尝一遍。
เขาบอกรอบนี้นะครับน่าจะมีเวลา2วันครับที่เมืองไทยนะครับหลักๆก็คือเน้นกินนะครับเขาชอบอาหารไทยมากๆครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเขาจะแบบไปหาของกินที่อร่อยๆนะครับผมทั่วเมืองไทยนะครับเพื่อจะได้ลองชิมนะครับอาหารไทยว่าอร่อยขนาดไหนครับ
ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่าอาหารอะไรที่ไปรู้ชอบมากที่สุด
ครับผม 他想问你一下，就是有什么泰国的料理是你特别想爱吃的？
สำหรับอาหารไทย
冬阴功，
ต้มยำกุ้ง
冬阴功
<laughs> 冬阴功
啊
啊，然后芒果糯米饭，其实都很好吃，
啊，
我很适合，就是我很适应这个口味，
是辣口味之类的
辣辣的，
啊，
然后有一点甜辣的感觉。
是เขาบอกว่าอย่างเช่น มีข้าวเหนียวมะม่วงนะครับก็ชอบนะครับผมตัวเองนะครับเป็นคนที่ทานเผ็ดอยู่แล้วชอบทานเผ็ดชอบทานหวานนะครับก็เลยรู้สึกว่าอาหารไทยถูกปากมากๆเลยครับผม
จากครับคุณไป๋ลู่รู้ไหมครับว่ากระแสของไป๋ลู่ในเมืองไทยคือ สุดๆมากกระแสชื่อกระแสนี้ความนิยมของไป๋ลู่ในเมืองไทย เป็นที่นิยมมาก
他说您知道吗？就是您自己在泰国呢，其实有很多很多的粉丝，而且泰国人都很爱您，您知道吗？
哦，我知道，我知道，我有几部戏好像在泰国播的不错，《周生如故》啊，然后《长月烬明》《你安如梦》，也感谢各位泰国的粉丝朋友们喜欢我的作品，以后也会多多努力拍更多更优秀的作品，然后跟大家见面。
ครับเขาบอกว่าพอรู้บ้างนะครับผมที่แบบแฟนๆชาวไทยชื่นชอบผลงานของเขาตัวเขาเองนะครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆนะครับผมที่มีผลงานที่คนไทยชื่นชอบนะครับแล้วตัวเองก็จะพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อมีผลงานดีๆมาฝากแฟนๆชาวไทยอีกนะครับ
เห็นบรรยากาศการต้อนรับของแฟนคลับชาวไทยแล้วเป็นไงบ้างอะครับ
บรรยากาศต้อนรับ
ความรับของแฟนคลับชาวไทยแล้วเป็นไงบ้าง
มาเจออะไรนะ
บรรยากาศการต้อนรับของแฟนคลับชาวไทยเป็นไงบ้าง
อ๋อโอเค ครับผม他说这一次呢看到这么多泰国的粉丝，你有什么感想？
哦，我很感动。首先，我觉得大家真的非常的热情，然后也很可爱，因为每个人叫我都是叫白乐，
是不太习惯，刚开始的时候。
对，对，就很可爱。因为去年我来的时候，大家就是接机也很多人，我就感受到大家的热情，
嗯。
然后所以以后如果有机会的话，我觉得还可以多多来泰国跟泰国的粉丝朋友们见面。
เขาบอกว่ารอบนี้นะครับผมก็ได้เขาเรียกว่าซาบซึ้งมากๆนะครับผมได้เห็นแฟนๆเยอะมากเลยนะครับที่มาให้กำลังใจเขานะครับผมตัวเขาเองนะครับก็ได้ยินแบบแฟนๆเรียกไป๋ลู่อะไรเงี้ยที่แบบอาจจะเป็นสำเนียงไทยบ้างเนาะตัวเองก็ไม่ค่อยคุ้นเคยตอนแรกแต่ตอนนี้ก็เริ่มคุ้นชินแล้วนะครับผมเขาบอกว่าคราวที่แล้วนะครับที่มาเมืองไทยก็เห็นว่าแฟนๆไปต้อนรับที่สนามบินเยอะมากๆเลยนะครับผมรอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เลยรู้สึกว่าที่เนี่ยคือแฟนๆน่ารักมากๆถ้ามีโอกาสนะครับคุณไป๋ลู่เองก็อยากจะบินกลับมาบ่อยๆนะครับผมเพื่อมาแฟนๆมาแฟนๆที่เมืองไทย
อยากบอกอะไรแฟนคลับเหล่านั้นบ้าง
那最后想要问问一下，就是有什么想要跟泰国的粉丝说的吗？
希望泰国的粉丝朋友们都好好生活，好好爱自己，然后每一天都开开心心的。做演员白鹿以后会继续努力的，希望大家继续支持。ขอบคุณมากๆนะคะ
เขาบอกว่าฝากทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมใช้ชีวิตเต็มที่เลยนะครับตัวเขาเองนะครับก็จะพยายามเต็มที่นะครับผมทำผลงานดีๆนะครับแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจเขาด้วยนะครับผม
อยากให้ บอกรักลู่หลงประเทศไทยคือลู่หลงคือชื่อแฟนคลับเขาใช่ค่ะ
乌龙ใช่ไหมฮะ
อยากให้ใช่อยากให้พูดอะไรถึงชาวลู่หลงประเทศไทยสักที่หนึ่งแบบเป็นภาษาไทย
哦，鹿龙，
对
鹿龙，我的粉丝，
对对对，就跟你粉丝就乌龙们说一些东西，对。
对，就是我爱你们，然后请你们相信演员白鹿。
บอกรักทุกคนนะครับผมขอบคุณที่เชื่อไว้ใจเขานะครับผมขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากฝากขอบคุณ
他说谢谢您，谢谢谢谢白鹿
谢谢，谢谢，
นะครับ
结束了。
หรือจะให้เขายื่นถ่ายรูปก่อนนะครับ ให้ผลเขายื่นถ่ายรูปก่อน
เบฟบอกว่าคุณเป็นว่าอีก